เป็นบ้า เป็นไปดีเวลา จะพาเธอออกไปเที่ยวเลย เลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์ ไปต่อกันที่เซ็นทรัล ไปเอ็มโพเรียก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปบ้านที แต่ไม่ไปบ้านที แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนเพราะก่อนก็เคยพูดคุยเอาอย่าไม่ไปบ้านที จะไม่ไปบ้านที แน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่บ้านที เวิลด์เทรดกันดูดี เป็นเกมที่ก็ใช้ได้ ถึงว่าคุณกองก็เป็นไง หรือว่าจะไปสยามสแควร์ นั่นแต่แค่กันให้ชื่นฟอนว้าวแล้วพาไปกันให้ชุ่มฉ่ำแต่ที่ทำงานจนหน้าดำจะเผยน้ำคำให้เธอหน้าแดง เลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์ แล้วไปต่อ เอ็นกัน ไปเอ็มโพเรียก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปบ้านที แต่ไม่ไปบ้านทีแน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนเขาก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปบ้านที จะไม่ไปบ้านที แน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่บ้านที เลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์แล้วไปต่อกันที่เซ็นทรัล แต่โบเรียกก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปบ้านที แต่ไม่ไปบ้านที แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวันเขาก่อนต้องเคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปบ้านที จะไม่ไปปาทีมแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเปิดรักอยู่ที่บ้านที ว่าจะไม่ไปปาทีมแน่นอน อย่าไปเลยนะคนเอาก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปปาที ว่าจะไม่ไปปาทีแน่เลย
เสียงแหลมแรงมากนะ
ไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเปิดรัก อยู่ที่บ้านที
แรง โอ้
สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับ
โหไลฟ์สดไป37 นาทีอ่ะเมื่อกี้ภาคแรกอ่ะ
ไม่อยากสะสางต้องดาวนี่หอมนาน
เดี๋ยวเพลง
ต้านกลิ่นอับสีเท่าดาวนี่หอมนานเกินคาด
จากที่ขบวนการเดี๋ยวอะ
ครับผม
เดี๋ยวอะ
เดี๋ยวจะไปกินน้ำกันดิ
อยากให้ลูกฉลาด IQ ดีพี่กันมีคำแนะนำค่ะข้อแรกค่ะ
เดี๋ยว ไป
ต้องพิจอ่านฉลากโภชนาการทุก
โอ้โห นะครับเพลงต่อไปนะครับ
สาหัส
ครับผม <laughs> ผิดผิดผิด
มันขึ้นอะไรวะ
ผิดครับผม ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ฉันมีเรื่องหนึ่ง อึดอัดใจ ฉันมีเรื่องใหญ่
จะบอก
จะบอก เรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องราวนะ เรื่องเธอกับฉันที่คิดไม่ออก หากมีวันใด ที่เธอถูกทิ้งแล้วเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกเละแล้วเธอจะรู้ ว่าอยากมีแฟนที่เธอชอบฉันเพราะเธอเฝ้าดู เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉันสาหัส Yeah, yeah. เหมือนคนใกล้ตายก็หายได้ำ เป็นโดนให้ทำให้มันที่สุดนะ เป็นคนล่อนเลวไหลที่ผิดพลาด เป็นคนไร้หลัก แต่รักเธอ เอามีวันไหนที่เธอถูกทิ้งและเธอ ได้เข้าใจ ว่าเธอทำร้ายให้ใจแหลกเละแล้วเธอ จะรู้ อยากมีฉันที่เคยชอบฉันพอเธอเฝ้าดู เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉัน
อ๋อ แจ๊สสดครับผมแจ๊สสด เสียงซับมันเข้าคอมอ่ะ เลยต้องยกขึ้น นะครับ
วันไหน ที่เธอถูกทิ้งเธอได้เข้าใจ
ดอกซับเบสมันเข้าอ่ะคนดูเขาเลยออกไปเลย
ว่าเธอทำร้ายให้ใจแหลก แล้วเธอจะ อยากมีฉันที่เคยชอบฉัน
ภาพสั่นนิดนึงนะครับ
เฝ้าดู เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉันสาหัส
ได้มันวางอยู่บนกล่องนะ เลยเข้าเสียงดอกซับอ่ะ
ก็ทำร้ายให้ใจ
คนดูเขายังอยู่นั่นแหละ
ก็เจอคนเดียวที่เป็น
เขาออกไปแล้วไม่รู้นะ ค้าง
อยู่ มากมายแค่ไหน จะกบอยู่เพราะเธอ ที่วันไหน
<laughs> ใช่ใช่ดอกซับมันเข้า ฉันสาหัส คอมดับอ่ะอดดูเลยนะ
ไปนะ
<laughs>
ใช่แล้วนะ
เฮ้ยนั่น Head and Shoulders ใหม่ คุณไม่มีรังแคเหรอ
ไม่มี Head and Shoulders ใหม่ขจัดรังแคสูงถึง
ไปหลับไปหลับ
power ลับอีกแล้ว
100% รังแคดูหายจริง
ไปหลับ
ไม่มีรังแคหรอกถ้าใช้ Head and Shoulders
ไม่หลับไม่หลับรออ่ะบอหลับ
ไม่หลับไม่หลับตีเร็ว
IQ Plus Super Go มี 5 สารอาหารสมอง และซินไบโอติกเสริมให้ลูกครบ
โว้โอ้โอ้โอ้
โอ้
เพลงนี้มันเหนียวเลย
เดี๋ยวต้องไปแล้วนี่
แล้วขออีกสองเพลง
ได้ครับ ดูไลฟ์สดตั้ง37 นาที
พอเร็ว
<laughs> โอ้ยอันนี้ดูไลฟ์ภาคใหม่ละเริ่มใหม่ละ
มีคนดูว่า
คนดู4 ครั้ง YouTube นะ
อ๋อ YouTube ไหม
4 ครั้ง ยาวเลยจริงๆหนูจะไม่ไลฟ์ยาวนะเพราะว่าพ่อให้เล่นแค่ชั่วโมงเดียว
ไม่ใช่ เอ้าอะไรวะเนี่ย
รีโมทให้หนูอ่ะ
เดี๋ยว
รีโมทให้หนูอ่ะ
อะไรอ่ะ
ได้ไหมครับ
เออ เพลงบ้าอะไรก็ไม่รู้
ได้ไหมครับ
เพลงมาเลย จ้ะ อะไรวะ
ไหนไหนนะเอามากดดู พ่อไปกดลูกศรซ้ายขวาหรือเปล่า
เพลงแหละ
พลังรักหินเหล็กไฟ
ไม่หรอก เพลงเนี่ยพอแล้ว
อยากบอกว่าเสียใจพอแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวพักสายตากันสักหน่อยนะ เสียงดอกซับมันเข้าอ่ะ
โอ้ยหัว
<laughs> เลื่อนได้ไหมครับเอากดโอเคด้วยสิ <laughs> เอออันนั้นน่ะ โอ้ยขำว่ะ ขำอ่ะ เสียงดอกซับมันเข้าอ่ะไม่อยากวางกับพื้นเลยอ่ะ กลัวผู้ชมจะรำคาญอ่ะ
แค่ได้พบได้เจอ ว่า ที่พูดไป บอกให้รู้ความจริง ข้างใน ใจที่ยังรัก ก็ที่วันนั้นฉันได้ลาจาก ที่วันนั้น ได้บอก ลา แค่เพียงหันหลังก็เดินจากมา ไม่ได้พูดสักคำ
หลับอีกแล้วไหม
อาจเป็นเพราะฉัน ที่ทำเธอเสียใจ
ไม่หลับไม่หลับ
เธอไป ไปมีใคร ที่คน คนนั้น คงเป็นเพราะฉันเอง ที่ทำเธอมีน้ำตา ทิ้ง เธอมา อย่างไม่มี เยื่อใย หากแค่ได้รู้ว่าเธออยู่ไหน โปรดจำไว้ฉันยังห่วงเธอ แค่ยังคงรักและเธอ เสมอ เธอคือหัวใจ
ได้อัพเกนขึ้นไปอีกไง
อาจเป็นเพราะฉันเอง
พอ
ที่ทำให้เธอเสียใจ ทิ้ง เธอไป ไปมีใคร ที่คน คนนั้น คงเป็นเพราะฉัน เอง ที่ทำให้มีน้ำตา ทิ้ง เธอมา อย่างไม่มีเยื่อใย หากแค่ได้พบได้เจออีกที หากวันนี้ได้มีสิทธิ์พูดมา อยากบอกให้รู้ ฉันเสียใจ ฉันยังรักเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันเสียใจ ฉันยังรัก
เดี๋ยวก็ดับอีกอะ โดนไฟไฟ
เต็มที่กับทุกสิ่งที่รัก แล้วใส่ใจตัวเอง ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนาโนเปอร์เซ็นต์ ใช้ชีวิตได้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
พอจบปิดเก็บ
อ่ะ จบ
เรายุติแล้ว เรายุติการ
จบนะครับนะ
เรายุติแสดงการแสดงสดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ปิด ปิด นะครับ เอ้ยคนดูพร้อมกันสองครั้ง
เรายุติแค่นี้ก่อนนะครับ
คนดูพร้อมกันสองครั้ง
นะ
คนเข้ามาดูพร้อมกันสองครั้ง อุ้ยตกใจ ตกใจคนดู
เดี๋ยวไปต่อยนี่พอโกนหนวดก่อน
เข้า โอ้ คนดูสอง ดูพร้อมกันสองครั้ง
แม่อัดคลิปไปมั่งแล้วโอ้ยเดี๋ยวปวดขา
อ่ะนะครับก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราเตอร์ Wi-Fi จะไหม้แล้วครับเพราะว่าไลฟ์สดนานเกินนะครับ ไลฟ์สดคลิปแรกนะครับก็ปาเข้าไปนะครับ37นาทีนะครับ
ไลฟ์สดไปครึ่งวันครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเซเว่นก่อนนะครับ
ไลฟ์สดนี้ ไม่รู้ว่าจะอีกกี่นาทีนะครับ
ไปกินไก่ KFC ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะครับ
ก็ ครับผมก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเอามาไลฟ์ใหม่นะครับ
โอ้ยอย่าดมมาแล้วเนี่ย